ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูเจ้าไฟฉาย Convoy รุ่น M21F นะครับ M21F นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้ วงจรไหม้นะครับ วงจรก็คือเจ้าตัว driver นะครับ driver เป็นตัวนี้นะครับ นี่ เห็นรอยไหม้ไหมเอ่ย นี่นะครับ ระเบิดพุออกมาเลย นะ ตรงนี้นะครับ นี่ตัวสีดำนี้นะครับ ระเบิดก็คือไหม้นะครับ ก็อันนี้ก็ไม่มีเปลี่ยนนะ ไม่มีอะไรตัวนี้เปลี่ยนแล้วก็คือต้องเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนยกวงจรเลยนะครับ เป็นวงจรตัวนี้นะ โอเคครับก็ตอนนี้ทำการเปลี่ยน driver ก็เปลี่ยนตัววงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะ ตัวไฟฉายก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูการทำงานของเจ้าไฟฉาย M21F นะครับ Convoy M21F นะ ตัวนี้เป็นหลอดแสง 3000K มาฮะส้มแป๊ดเลย 2700K หรือ 3000K แต่ดูแล้วแสงส้มสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าทำไมถึงเห็นโอลิงนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะ รีวิวส่งให้เจ้าของไฟฉายดูนะครับ ว่าทำไมถึงใส่ไปแล้วทำไมถึงเห็นโอลิงแบบนี้นะ ตัวนี้แบตเตอรี่มันเป็นแบตเตอรี่แบบมีวงจรแล้วก็ ชาร์จไฟในตัวนะครับ แบบนี้นะ มันจะยาวนะ ตัวแบตเตอรี่มันจะยาวเยอะนะครับ เห็นไหม อันนี้เป็นถ่านขนาดเดียวกัน 21700 เหมือนกันนะครับ แต่ความยาวมันจะไม่เท่ากันนะ ซึ่งเวลา ใส่เจ้าไฟฉาย M21F แล้วนะครับ หัวมันจะยาวเยอะ เราขันได้ไม่สุดนะครับ ขันได้ไม่สุด ถามว่าใช้งานได้ไหม ใช้งานได้แหละ แต่อย่าไปใช้นะอย่าไปใช้งานตอนฝนตกนะครับ อย่าไปใช้งานตอนฝนตก ถามว่าทำไมถึงฝนตก น้ำเข้านะครับ เจอเนี่ยผมขันจนสุดแล้วนะ แต่ถ้าพี่ ในกรณีถ้าพี่ไขด้านหัว อันนี้หัวไขเข้าไปสุดแบบนี้ แล้วหมุนท้ายมาสุด แบบนี้ นี่นะครับ เปิดไม่ติดนะ ผมบอกไว้ก่อน ทำไมถึงเปิดไม่ติด เพราะเขี้ยวหลัง สวิตช์เกลียวด้านหลังนะครับ มันติดสี เห็นไหม มันมีสีล้อมรอบนะครับ มันมีสีล้อมรอบอยู่ทำให้ไม่ติดหน้าสัมผัสของ ขั้วกระบอกก็คือด้านขอบตรงนี้นะครับมันต้องไปสัมผัสกับฝาท้าย นะครับต้องสัมผัสกับฝาท้ายเท่านั้นนะครับถึงไฟถึงจะติดตามเต็มระบบนะครับ เพราะว่าด้านเกลียวด้านหัวเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีสีนะครับส่วนเกลียวด้านท้ายจะมีสี เวลาเกลียวด้านหัวเนี่ย ไม่มีสีมันก็จะสัมผัสเกลียวด้านหัวได้ดีกว่าก็เป็นสื่อกระแสไฟได้นะครับแต่เกลียวด้านท้ายมันมีสีอยู่นะ เวลาถ้าพี่ไขเข้าไปแน่นแบบนี้ หน้าสัมผัสขอบระหว่างขอบกระบอกกับฝาท้ายมันจะชนกันพอดีนะ นี่นะครับ อันเนี้ยถ้าผมไขเข้าไปอย่างเงี้ยแค่พอตึงๆนะครับเปิดไฟฉายติดไหมติดนะ อันนี้ติดนี่นะครับ เนี่ยครับแล้วก็ปรับไฟแบบ dimmer ได้เลยนะ นี่นะครับ แต่ถ้าไขด้านหัวเข้าไปสุดแล้วหมุนฝาท้ายเหลือเปิดไม่ติดนะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็ ฟังก์ชันลูกเล่นง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน นะ ก็เป็นโหมด dimmer ปรับแสงแบบ dimmer นะครับ dimmer นะครับ กดค้างอย่างเดียวเลยนะครับหรือมันจะมีฟังก์ชันลูกเล่นอื่นๆหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าไฟฉายเดี๋ยวนี้ออกมารุ่นใหม่ๆผมจำโหมดไม่หมดนะครับบอกมาเลยไฟฉายมีเป็นร้อยรุ่นนะผมจำไม่หมดนะครับ ก็จะสับสนนิดนึงก็แต่มันคลิกเข้าเทอร์โบเลย นี่นะครับ double click เทอร์โบ กด3ครั้งเข้า strobe นะครับ ผมจะจำโหมดง่ายๆโหมดฟังก์ชันต่างๆอันนี้ ลูกค้าต้องไปศึกษาจากคู่มือตัวไฟฉายเอาเองนะครับว่ามีโหมดฟังก์ชันลูกเล่นอะไรยังไงเองนะครับ มันมีเยอะเยอะมากจนผมจำไม่หมดนะ <laughs> โอเคครับก็ ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากมายก็ตอนนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วก็ตัวไฟฉายก็กลับมาทำงานได้ปกติใช้งานได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวส่งกลับหาเจ้าของไฟฉายแล้วนะครับโอเคครับก็ พี่ๆท่านใดสนใจซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับสอบถามพูดคุยกันได้นะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับ จะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นครับสวัสดีครับ